สบายดีพี่น้องโอ้สบายดีสุขุสุขคนเด้อสมองเลยสุบอน
สบายดีพี่น้อง
พากันมาหาหน่อไม้พี่น้องกินข้าวก่อนลงห้วยว่าซั่น ปั้นข้าวก่อน หากแต่ว่าแม่ต้าน่ะบ่ปั้นดอกสิสิไปตุนอยู่งานดอง
ยันบ่มีแห้งเสาะก้อนหน่อไม้
<laughs> โอ้ยมันบ่ได้สอดอกตั้งปลูปลีอยู่อย่างบ่จักเขาเจ้าย่านเสือ สุเฮานี่บ่ได้ย่านเสือนี่ย่านแต่บ่เห็นเสือ
อยากเบิ่งอยู่บ่
<laughs> สิถ่าย สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งรถเสือนี่มันเป็นโตจังใด
จะเห็นแต่ทางหลุมบ่
จักป้าก็บ่ได้เห็นบ่ได้จักกัน
ได้ยินเขาเจ้าว่าว่า
เออก็เจ้าเห็นอยู่หลุมเฮาก็บ่ลงได้อยู่หลุม
ยันยันเห็นก็ยันเห็นแบบว่าเสือแบบนี้เจ้าแลนเขาแทงว่าเอาพี่แหลมเขาเจ้าก็เห็นได้
น่ะ น่ะ เออไปแล้วเขาเจ้าก็เห็นพากันกินข้าวไปเนาะ ปั้น ปั้นก่อน
กินกับไข่
เผื่อได้แห้งว่าซะ แต่ตาน่ะสิถาผู้แหละไปกินอยู่อันดองผู้แหละ
ใส่แกสองหน่วย
ดองสุดท้ายบ้านนี้พี่น้องเอ้ย กินดองก่อนลงหน้าบ้านดองหมูบ่เม็ดนั่น บรรณาจารย์
ว่า
พอ พอจะบอกทางป้าแห้งแล้ว
มึงตายปั่นว่ามึง เป็นเหยื่อบักแหล่แล้วว่าบักแหล่อบมึงแล้ว โหอะไร
เดี๋ยวผมว่าจะเป็นหมาบ่ใครขู่อ่ะ
เฮ้ยปัดตะไม่ตู้ปั้นนี่มันก็ แกงเฮ็ดมันสิได้มาหาอยู่พี่นะคะน่ะ
พวกนั้นเหมือนเขาไปตู่ใช่ได้
บ่กกหญ้าอิหยังที่มันอยู่ตามเดินตามหยัง
เจ้าเฮ็ดผ้าเฮ็ดบด
นอนเพื่อนก็ยังห้องห้ามบ่เห็นยายก็นอนตื่นซอยได้แค่ว่า ยายแต่เรา
แล้วกันกินข้าว ปั่นข้าวอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านปั่นข้าวเช้านำกัน อันนี้ก็มาปั่นอยู่แล้วก็โต๊ะก้อนหน่อไม้เจ้าว่าตั้งของหมกเข่งเม็กไปยัง
พักสองนะ
มาหาหน่อไม้หวยพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขายังบ่ว่า
เจ้าว่าพ่นปลูปลีอยู่ไปยัง
บ่เฮาน่ะเขาเย็นนะเฮาเสียพวกเครื่องเลยเฮาเฮาเสียนใจเอาเขาอันอันนี้ลงทางหลุมนะ เฮาบ่ได้จ่ายปนกันเลย
อัน ปีก่อนๆนะ
กินของหมูก็ไม่
มาหาหน่อไม้นะ
เนาะ
ลงลงไปขึ้นมาจากห้วยนะมาพ่อเฮ็ดปวกกันนะโพ่นตัวนี้แหละ
แทนที่กินของหมูกับเปล่าติ้งได้
เออ
อ่ะ
อยู่กีฬาเถื่อ
นี่นี่โพ่นตัวนี้แหละกับขีด กำลังเป็นน้ำกับซากอยู่ โพ่นเดียวแต่บักลายน่ะ มาหาหน่อไม้เด้ ย่างขึ้นมา
อืมขอหมูเขาเนาะ
อ่ะ พอรีบเป็นสำนุกขาดแหละดอกงามงามเห็ดปวก
เมื่อเขา เขาจะแวนมาเมื่อนั้นได้พอได้หมุนหนึ่งหมูบ่ใหญ่เด้
อืม
เดี๋ยวคนมา
มาหาหน่อไม้นะ
หกเจ็ดคน
อืม
มามาจัง
เฮากับพ่อนะแม่เนาะจากหมู่
เออเขาไปเก็บกันเนาะ
นี่หวยเห็นไหม
ฝากพี่น้องเลาะไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก็พร้อม
เลาะหาหน่อไม้อยู่หัวอยู่ห้องเขานี่แหละพี่น้องเด้เด้เด้
บ่นี่นะว่าเขานั่งไว้
หัวสิลงไปนี่แหละ
อืม
ลงไปนี่กับแม่เนาะ
เขามี
ป่าหน่อไม้พี่น้อง
บอย
เฮาก็อัดซาเล้งมาหาคนพี่น้องเอ้ยอึดแอดอึดแอดมา
อยู่บ้านก็ได้นะ
เด้อไปเด้อไปนำกันพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง
งามงาม
หน่อไม้หน่อนางขาวพี่น้องจ้ะ มันหรือบ่มันถาเบิ่งถาส้มน้ำกันพี่น้อง
ไปเลยกินเพิ่นนะแม่
เขาป่าเลยพี่น้อง เขาป่าแล้วเอ้า ไม่อ่อนสิ
ไปได้แหละ
เออคอนมักใหญ่สิไต่บ่ได้ ว้าว หักป้านนี่โหสะเล่งเฮามันแห้งหักแหละ โอ้ย ฮะ ลูกพวกอึ่งนั่นเนี่ย ป้าดพี่น้อง
แล้ว
พวกหยบหยบอยู่
แล้วแล้วเชาะเชาะฮะ
พออะไรพี่น้อง พ่นปูลู กับบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเลยแต่ว่าขาว ต้มหวานจะจ่วยเลย อย่าลืมมากินต้มน้ำเด้อตอน โอ้ยยันตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายพู้นแหละ หรือตอนแรงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มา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 หาหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง มันป่า ป่าหน่อไม้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นป่าแม่ขนุน ซับก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตะกี้ว่าสิชวนนั้น ต้องคิดมานำแต่ว่าโรงเรียนเพิ่นบ่ทันได้พักว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นยังสิไปโรงเรียนอยู่ ก็เลยมากับแม่อ้อนแม่บ่ลุงแล้วก็ หลานสองคน หาหน่อไม้แข่งกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไผสิได้หลายแหละถ้าเบิ่งบาดเมื่อ มันหรือบ่มันไผสิได้หลายก็ถ้าเบิ่งบาดเมื่อสงสัยแม่ต้านี่สิ ย่านได้ลากท้ายหมู่อยู่พี่น้อง ย่านบ่มานหรือใด ข้าจะจับโทรศัพท์หล่ออยู่นี่นะ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมหาอยู่หากินธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้อง ซับก่อนพี่น้องเอ้ย ไปทางใด เสียงห้องกันสนั่นพี่น้องเอ้ย เสียงห้องกันสนั่น หาหน่อไม้พี่น้อง ได้ทั้งแม่บอลุงได้หลายบอกเครื่องตา ไป อืม มันก็ได้อยู่ได้หางอันบ่ใหญ่
อืม ปลูกคงไม่ตาได้อันใหญ่
อืม ไอ้มันสองก้อนนั่นแหละ
บ่
แต่สามอัน อันใหญ่ รอไปนำกันอีกพี่น้อง ใกล้สิฮอดรถแล้วบ่นี่
เอาหน่อยก่อนก็ได้ เอาเราไปเพิ่มอยู่ ฮะ เอาอะไร
มียังก็
มันหาหน่อยเดียวมันได้บ่ได้บ่ได้ซ้ำ
มียังก็ ไปหา
หาหน่อยเดียวเบิดว่าแกง
ไป พูด
เอาหนูเอาที่เฮ็ดกระดา
อ้าว ไม่อ้อนนี่ด่านะ เออ เออหน่อไม้แม่อ่อนพี่น้องอันนี้ป้าทอปัดเขาได้จะบอกกินมันเบิดนั่นน่ะ
กินนะแม่ปั่นกินนะแม่อยาก
โอ้ยอยากถือไปอ่ะ
ปั่นกินนะแม่
อืม โอ้ยไปกินมันได้เมื่อยังสิไปกินสิน หน่อไม้แม่อ่อนพี่น้อง ได้พอแกงไผ่มัน กันกับมันพอแล้ว ฮะ
น้ำหลังดอนว่า
เออไปโลดไปโลดเมื่อนี่แต่งโตไปเลย ป้าโทไปแบบสภาพหัวยึงนี่เขาก็สิ ไม่อยากหาเขาให้กินมาแล้ว ญาติเขาบอกหาเขาให้กิน หัวกันยึงหนากับบ่ร่าง ได้เลย เขาก็สิว่าบ่ได้หาให้กินเด้อแบบนี้ ยอดบ่
มาสอบแม่ป้านี่
ฮะมาสอบแม่ป้าเลยเอิ้นป้าไปสอบเลยรวมตัวแล้ว
โอ้ยหัวหยงหัวยองไว้พี่น้องเอ้ย
อันไม้แซลมอนอันหัวหยงหัวยองป้าเราเมื่อสิบสิบให้วีหัวไปกินดองโลดเขาสิหาเขาให้กินอยู่บ่ เพราะว่าเสื้อมาแต่ปลาเหล่าทั้งใดผัวแล้ว รวมตัว
มาหน่อยๆก็มู
อ่า เอาคือซับเครื่องอันนี้นะ
สอบไปแล้วเสียมาจุยใส่
อืม เสียมันเขา
อืม
มันอ่อนเนาะจวดนะ
อืม
เอาไม่อ่อนก็ได้เอานะใช่นี่นะ
พวกน้ำจะบ่ตัวนี้
เอานั่นนี่เด้
กินได้ไหมป่าน้ำนะ
มานพี่น้องมาน
คนละจบ
ยังห้องแม่บ่ลุงไปเด้อไปเด้อ
มาทอดต
เสียมตามจั่วโลด โอ้หลานสาวไปสะออนของป้า
ประมาณปะนะ
ป้ามาน แม่ว่าลุงยังอยากอยากยังอยากหลอกขึ้นเทิงอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็เอาไปนี้
บอกเป็นนี่แล้วซะ ไปไปไปได้ตื่นบ่
อัน
มันก็ได้ลายอยู่ได้แต่มันอันมันใหญ่
ปาติ้มนั่นเล่ายังสิบเลาะคือเทิงให้ผู้บ่าวไปส่ง
ป๊าดโธ่
เป็นพี่บ้า
เป็นพี่บ่าว เมื่อวานนี่ก็แม่อ้อนชวนมาอันหลัดเอาแม่ขนุนอยู่ไปพี่บ่าได้บ่จ้ะ
อัน ผู้พี่นางกับวะ
บ่ทางไหนยังสอน
เอาใช้สันเนี่ย
ได้บ่ โอ้ยกับผู้พุดเลยโอ้ยโตดมัน โอ้ยสะ อันเขาบอกว่ายอดได้จะว่าว่าโตดซะ ยอดซะเนาะยอด
ยอดใหญ่ได้อนี่นะ
พี่นางกับบ้าเพิ่นต่อยกันอยู่เรื่อย
อ่าโตดก็ว่ายอดบ่ บ่ทางไหนยังบ่ยอมยอดบ่ได้นะ
บ่บ่บ่มียอดมีหยาดอิหยังไปไป
บ่บอก มารวมกันเลยพี่น้องสิได้กลับเลยพวก ไปเด้อไปเด้อเมื่อน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อหาหน่อไม้
ขี่ซาเล้งไปหัว
แม่ต้าได้บ่ได้หลายดอกหางได้อันใหญ่
หัวหยองหัวยองบ่เลย
แม่น ขี่สะเล้งคือเก่าว่าซั่นพระเจ้าว่าบ่ได้เมื่อน้ำปัดโทว่าหาหาคนนี่ก็ยังพอแห้งแอดแอดมาจนค่าว่ะ
โอ้ยมาทำกล้วย
ลาเลยพี่น้องสิได้กลับแล้วสำหรับคลิปนี้ลาแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆเด้อเป็นกำลังใจให้ส่องแม่ต้านะพี่น้องสบายดี
ขึ้นลายมันของเรา สบายดี ไปเมื่อ